ไปที่ตามมาต้อนเรื่องนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับกะเตรียมนำส่วนราชการครับพากันย่างขึ้นไปทั้งเขาใหญ่แหละครับประชุมคณะกรรมการจังหวัดประจำเดือนมิถุนารูปแบบย่างไปว่าวไประยะทาง13 กิโลเมตรโอ้โหชมธรรมชาติหน้าฝนนะครับเก็บขยะพร้อมแล้วกันเป็นการออกกำลังกายไปร่วมพากันพี่น้องครับ นี่ละคุณนิชา คุณยิซิมาหัวเด้อนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่านี่วันพุธนี่มืออื่นมือฮื้อนี่นะครับ
ค่ะ
ทางโคราชนี่สิจะประชุมนะครับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด และก็นายอำเภอภาคเอกชนนะครับซึ่งมีการประชุมเป็นประจำทุกเดือนนะครับเพื่อหารือข้าราชการนะครับและก็ รายงานผลปฏิบัติการของส่วนราชการต่างๆนะครับเนาะเพื่อที่จะหารือต่างๆนี่แหละครับ โดยจัดขึ้นนะครับที่หอประชุมเปรมตินสุรานนท์ชั้น 2 ศาลากลางโคราชนะครับแต่ว่าสำหรับการประชุมในเดือนมิถุนายนนี้ ที่จัดขึ้นนะครับในวันพุธที่ 26 มิถุนายนได้มีการเปลี่ยนรูปแบบและสถานที่การประชุมใหม่นะครับโดยจะจัดการประชุมที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ อำเภอปากช่องนะครับเนาะ บนอุทยานแห่งชาติเวลาใหญ่ด้วย <laughs> ผู้ใดเขียนนี่ <laughs> เอา
ค่ะก็เลยขอเชิญชวนนะคะส่วนราชการนายอำเภอภาคเอกชนค่ะไปประชุมอยู่อุทยานแห่งชาตินี่ยังก่อน
เวลาใหญ่
<laughs> ว่าแมนนะคะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ระยะทางคุณโจอี้บอกไปแล้ว13 กิโลเมตรค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เป็นรูปแบบของการเดินไปคุยไป
มันสิได้บอกกันบ่ล่ะตึงบอกกันตึงส่งโรงพยาบาลติ
<laughs> เอาดีได้เป็นกิจกรรมที่ดีเพราะว่ายางไปได้เว้ากันได้เก็บขยะพร้อมคุณโจอี้
เก็บเห็ดพร้อม
มีเหตุแต่ว่าเก็บได้บ่ฮืออาจจะผิดกฎหมายบ่
ได้แต่บ่ออกซื้อ
ที่ เพิ่นสิพาแวะชมความงามของธรรมชาติในช่วงหน้าฝนนี่4หม่องน้ำกันมีจุดที่1ค่ะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่จุดที่2น้ำตกน้อยจุดที่3ค่ะจุดชมวิวอยู่ที่กม30นะคะแล้วก็จุดที่4ค่ะหอดูสัตว์หนองผักชี
ครับ
พาไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปประชุมหัวหน้าส่วนราชการในช่วงเวลาบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งนี่แหละบรรยากาศแบบที่เห็นเลยค่ะโอ้สวยงามหน้าฝนเด้
ฝนตก
มีหมอกซึ่งการจัดกิจกรรมเทื่อนี้ค่ะเพิ่นต้องการให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักในการรักษาสิ่งแวดล้อมบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รวมถึงกระตุ้นนักท่องเที่ยวอีกด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้หลายๆคนก็อยากจะไปสัมผัสทะเลหมอก
อยู่ไส
มีหลายหม่องนะคะว่าหันก็เป็นหมอกถ้าเมื่อใดฝนตก
ครับ
<laughs> นี่แหละค่ะ
นี่ก็ไป ไหว้เจ้าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ขอโชคขอลาภ
ได้ออกกำลังกายพร้อมนะคะ
ไป ออกกำลังกายว่าท่านได้เคยไปเขาใหญ่เทื่ออยู่เด้
13 กิโลเมตรเจ้าบ่เคยไปอีหลีติ
บ่
เนี่ยไปประชุมน้ำเพิ่นนี่เพิ่นเชิญอยู่